อ่าพอดีกับทาง อ่าพ่อน้องเปลเนาะสิมาแจ้งพี่แจ้งน้อง แจ้งผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะสำหรับเคสของทาง อ่าบักหลาน้องเอสนี่แหละพี่น้องเนาะ
โทษเด้อบ่เสียงบ่ได้เปิดเน็ตเด้อ แบบทีมงานบ่เสียงมาหลายบ่ได้เปิดเน็ตมื้อนี้ ขอโทษเด้อบ่เสียงเอ้ยขอโทษเด้อ
ป้า หักอยู่ดอนี่พี่น้องเนาะ
ซ้ายฮัลโหล
โล
อ้าวน้องแก๊สบ่
โดย
เอาทางอัน น้องน้องเอสไปใช้สาระ
ไปกับลุงเพิ่ม
พี่น้องเอ้ยพบพ่อกันอีก เก่าคือเดิม อ่าสถานที่หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะถือว่าห่างเหินกันประมาณ อ่าอาทิตย์ปลาย เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ห่มกกอ่าหมักไฟเนาะหมักไฟหมักแง้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านดงหมักยาง อ่าอยู่ที่ดินหรือว่าแปลงใหม่ บ้านเฮือนซานทางสาวแตวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันคือเก่าคือเดิมครับพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีกับมื้อเช้านี่ว่าสิโทรดินน้ำทั้งบักหลาน้องเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโทรไปโดด นะเพิ่นบ่ว่างหรือว่าจังใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ทางอ่าพ่อน้องเปลวกับพี่น้องเนาะ อ่าน่าจะทางทีมงานเฮาเข้าไปถ่ายทำแล้วก็พากันอ่าน่าจะปิดโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีกับทาง อ่าพ่อน้องเปลวเนาะสิมาแจ้งพี่แจ้งน้อง แจ้งผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะสำหรับเคสของทาง อ่าบักหลาน้องเอ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่มเติมก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ อ่าอยู่ทางต่างประเทศพ่อใดพี่น้องเนาะ อ่าทาง เพิ่นก็ได้รับได้ชมเคสของทางอ่าบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าตอนนี้ก็ อ่าต่อไปนี่ทางบ่เสียงเนาะหรือว่าทางทีมงานจะ อ่าระดมเนาะเงินสมทบที่ผู้ใหญ่เพิ่น อ่าสุดช่วยเนาะคนเอาเด็กคนเอาน้อยมากก็ว่าสิสร้างบ้านอ่าเฮือนซานให้เรานี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็แจ้งพี่แจ้งน้องไปแล้วเนาะงบสมทบ อ่าทางใส่หนี้นำเนาะใบโฉนดตาดินแล้วก็ทาง อ่าค่า ไถนาดินแปลงใหม่เรานี่แหละพี่น้องปรับนาดิน แล้วก็ อ่าบ้านเฮือนซานเนาะรวมไปแล้วก็มีอยู่จำนวนสิบเจ็ดล้านสองแสนกีบเนาะ เอออ่ะมื้อนี้ก็มาเพิ่มเติมอีกเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีทาง อ่าสองแม่ใจดีเนาะสองครอบครัวอยู่ทางต่างประเทศเนาะ อ่าทางผู้ที่หนึ่งกับทางแม่เพิ่นก็ฝากมา อ่าเป็นเงินอยู่ปัจจัยเนาะพี่น้องเอ้ย สามล้านกีบ เนาะให้ทางบ่เสียงนี่เอาไว้ใช้จ่าย อ่าหยังก็แล้วแต่พี่น้องบ้านเฮือนซานของทาง อ่าน้องเอสนี่แหละพี่น้องเนาะหรือว่าต่างๆที่ใดมันขาดมันจังใดก็ให้จกเงินตัวนี้ใส่เลยว่าซั่นเนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ผู้ที่สองก็ อ่าจำนวนก็คือกันเนาะสามล้านกีบคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้รับได้ชม อ่าความสมสารถือว่าเป็นครอบครัวปักหลักปักฐานใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นอยากสดซอยเนาะอยากให้เรามีอ่าบ้านเฮือนซานลานแป้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าเฮาก็จะเฮ็ดตามขั้นตอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดตามขั้นตอนเรื่อง อ่าปรับหน้าดินก่อนเนาะปรับหน้าดิน อ่าปรับหน้าดินให้เราก็จังพากันมีงบแล้วจังสั่งไม้สั่งตอกมาให้เราบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ อ่าทางเคสของทางพ่อกับแม่เรานี่ก็พี่น้องก็ให้ความสนใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าจะ อ่าครอบครัวพ่อกับแม่เรานี่เพราะว่าเสาเราก็มีแล้วพี่น้องเนาะอยากรักก็อยากอ่าได้บ้านเฮือนซานเนาะที่พี่น้องให้ความสนใจในตัวนี้ก็ อยากให้เรามีข่าวดีให้พี่น้องเนาะ อ่ามีเสา มีเก้าต้นแล้วก็มีไม้เส้นไม้แป้นปู ลายเนาะที่บ่เสียง อ่าถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนำกันให้แหละพี่น้องคันว่าขาดก็ยังขาดบ่หลายหรอกสำหรับทางไม้เนาะ อ่าจะมาเพิ่มก็มีแต่หลังคาอ่ามงกบประตูหน้าต่าง กับผาหรือว่าแป้นปูแล้วก็กับค่าสร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าก็ยังขาดบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเอิ้นเนาะ อืมแต่ว่าก็คือเฮาฮู้กันนั่นแหละพี่น้องงบ อ่าบ่มีเนาะในการสร้างบ้านเฮือนซาน เพราะว่าเพิ่นสิหาได้นี่มันบ่แม่นง่ายๆเลยพี่น้องเนาะอันนั้นก็เจ็ด แปด เก้าปีแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ทางน้องเอ็ด อ่ายังผู้น้อยๆนึงซ้ำนี่พี่น้องเนาะจนฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่พี่น้องแล้วก็อยู่พากันอยู่หั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าถือว่าเป็นครอบครัวนี่ทั้ง อ่าพ่อกับแม่เนาะหรือว่าครอบครัวระเบิดนั่นแหละทางน้องเอ็ดเนาะ อ่าเป็นคนที่อ่อมน้อมถ่อมตน อ่าเว้ามีมารยาทดีแล้วก็ในการสนทนาอ่าเพิ่นฮู้จักคำลาวเฮานะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าเวลาเฮาเข้าไปนี่เพิ่นก็ต้อนรับดีเนาะถึงเพิ่นสิบ่ อ่ามีแนวอยู่แนวกินแต่ว่าเพิ่นก็เว้าอ่า ให้ให้เกียรติเฮานะพี่น้องเนาะก็เลยให้พี่ให้น้อง ให้ความสนใจนี่แหละพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่กับ อ่าคำเว้าคำจาเนาะหรือว่ามารยาทนี่แหละพี่น้องเนาะเออเอาเบิ่งก่อนพี่น้องไปโทรดินน้ำทั้ง อ่าบักหล้าน้องเอ็ดก่อนเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง อ่า อ่าไป บ่ายโมงเนาะก่อนสิว่ากัน ว่ามื้อเช้านี้ยันเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย อืม อ่าเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นอัดเสียงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเนาะคือว่าทาง อ่าเบาจิตเนาะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอ่าอยู่เพิ่นเสาแตวนี่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะมีหยังเด้นี่ อ่าพังเบิ่งน้องเอกก่อน
โอ้เด้อบ่เสียงบ่ได้เปิดเน็ตเด้อ แบบทีมงานบ่เสียงมาหลายบ่ได้เปิดเน็ตมื้อนี้
อืมพี่น้องเนาะแม่นนี่โล อ่าเพราะว่าเราปิดเน็ตแล้วก็ ยันว่ามีคนโทรเข้านะพี่น้องเนาะอ่าปิดเน็ต อ่า โอ้เราก็เว้าดีได้พี่น้องเนาะเราก็ขอโทษ
โดยโดย
อ่าเบิ่งอีกก่อนเนาะ
ขอโทษเด้อบ่าวเสียงเอ้ยขอโทษเด้อ
ป้า หักอยู่ดอนี่พี่น้องเนาะ อ่า
ตอนนี้แล้วละเด้อบ่าวเสียงเอ้ยแล้วแล้วเขาเจ้าสัมภาษณ์น้องนะแล้วแล้วว่างอยู่ตอนนี้นะ
อืมเอาซะเบิ่ง อ่าตัวดินน้ำเราก่อนเนาะ อ่าติดอยู่ <laughs> สายฮัลโหล
โล
อ้าวน้องแก๊สบ่
โดย
เอาทางอัน น้องน้องเอสไปใช้สาระ
ตัดไปกับลุงเพิ่มแล้ว
โอ้ลุงอ่าลุงเฮิมคุมตัวไปอีกแล้วเนาะ <laughs> ไปทางไหนเด้นี่เนาะ เออใช้อันเปิดกล้องอยู่เบิ่งอันเป็นนี่ได้บักหล่าอุ้ม อืมอ่ะขอเบิ่งแน่ สัญญาณก็บ่ค่อยดีอันนี้เนาะ เออนอนได้พี่น้อง นอนอีกแล้วเนาะ อืม อืม อ่าเพิ่นบ่ได้ให้บ่นอนตกกลางค่ำกลางคืนมาล่ะ บ่ได้ให้บ่ เออโอ้บิดคิงบิดคิง <laughs> ใส่หมวกใส่เสื้อจะดีแล้วบัดนี้เนาะนี่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าใส่เสื้อใส่หยังจะดีแล้วบัดนี้คักอยู่ อืมหาวเลยเนาะ อ่า เนาะๆอ่ะโอเคอันเดี๋ยวเจ้าจะปิดอัน เสียงมันคือดังแท้นี่เนาะมันดังแบบเหมือนมึงแท้นะ อืม อืม เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวปิดปิดกัน ปิดกล้องก่อนก็ได้ล่ะ
โดย
อ่ามันบ่ได้ยิน อืม เอาปิดกล้องก่อนก็ได้ อันว่าทั้งทั้งเจ้านะปิดปิดลำโพงก็ได้ล่ะ มันสะท้อน ปิดแล้วบ่ ปิดลำโพงแล้วบ่ ใช่
ปิดแล้ว
อ๋อโอเคบาดนี้เพราะว่ามันเสียงมันสะท้อนหลายมันฟังมันบ่ได้ยินคักปานใด อ่า เด้อเด้อเอาเนาะเป็นจังไดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ได้หยังกินล่ะ
กินชิ้นแห้ง
กินสิ้นแห้งเนาะ
โดย
อืมเด้อเด้ออันมื้อวันที่หกแล้วว่าออกอันออกไฟผูกแขนมักละ
โดย
วันที่หกตอนเช้าเนาะ
โดย
เพิ่นได้มื้ออื่นเพิ่นแล้วเดี๋ยวบ่เสียงเดินทางขึ้นไป อ่าตอนเช้าเนาะหรือว่าตอนแรกอาจจะพบพ้อกันคันว่าขึ้นไปทัน
โดย
อ่าแต่ว่าวันวันตอนเช้าน่าจะทันอยู่หรอกผูกแขน เมื่อวันที่หกปุ๊
โดย
อืมเอาเนาะอะไรพี่น้องอันเป็นนี่ได้ทีมงานเข้าไปหาหลายคนตกใจอยู่บ่
โดย
เออเป็นนี่ได้ตกใจแบบไรล่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ตกใจ
<laughs> เออบ่จักคำเว้าเลยบ่คือน้องเอสบ่
โดย
เออ เอาหั่นแหละเนาะเป็นทีมงานอ้ายนี่แหละเด้อเพิ่น อ่าเพิ่นขึ้นไปหลายคนแหละเพิ่นเข้าไปแล้วมันเพิ่นตกใจเนาะ
โดย
อืมก็บ่บ่มีหยังดอกเพิ่นเข้าไปซอยได้อล่ะเด้อ อ่ามีมีแต่ว่าให้ทั้ง
โดย
ที่ก็ว่าสิเว้านำทางน้องเอสเนาะก็เว้านำเจ้าก็ได้ก็บ่มีหยังดอกมีแต่ว่า อ่าให้ตั้งมุกตั้งใจคือเก่าเด้อด่าเด้อ อ่า
โดย
ยันว่าเขาไปเห็นหลายคนยัน อ่าตกมุกตกใจนะ อืม อ่าเดี๋ยวเราไปตื้อเฮงนะบ่น้องเอ็ด
ไปแต่โดนแล้ว
อืมไปกับลุงเฮิมเนาะ
โดย
อืมเอาเอาไปหน่อยเนาะ อ่าช่วงนี้ก็สิ ติดกับลุงเฮิมเนี่ยจักหน่อยเนาะ อ่า เนาะเอาหันแหละโอเคเด้อชาดาเด้อนะอ้ายโทรไปดินน้ำ อ่าว่าสิว่าสิโทรหาแต่เช้าบัดอันอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โทรเพิ่นบ่ติด เออเอาโอเคเด้อดาเด้อมันยามว่ามันสัญญาณก็บ่ค่อยดีแน่อยู่บ้านนี่
โดย
อ้าวโอเคเด้อบอกทางบักหลาอุ้มเลยเด้อ อ่าบ่ลุงโทรมาดินน้ำสิดอก
โดย
บอกเพิ่นแน่ <laughs> อ้าวโอเคดาเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อ่าโดยโดย
อ่ะ พอประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาโทรคุยในทางโทรศัพท์กับ อ่าเว้าโดยตรงมันก็มันก็บ่คือกันเนาะมันบวกกับสัญญาณ เนาะแต่ว่าเฮาพูดคุยนำกันพอฮู้เรื่องฮู้ราวอ่าแจ้งพูดคุยนำกันก็ อ่านี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าทั้งผัวทั้งเมียเนาะน้องเอสและน้องแคท อ่าเป็นคนเว้าลาวได้พี่น้องเนาะ เว้าลาวได้เข้าใจง่ายสอนฟังอ่ายิ่งน้องเอสนี่ป้าพี่น้องเนาะ อ่าทางพ่อน้องเปลวไปพบพ่อมือแดงนี่นั่ง อ่าจังซี่เลยพี่น้องนั่งคำค้าง แทบจะบ่ได้เว้าหยังเลยเนาะเพราะเป็นคนที่ อ่าอยากฮู้อยากเห็นแต่คำเว้าคำจานี่ก็เว้าไวตอบไว อ่าเป็นผลดีสำหรับทางน้องเพิ่นเนาะส่วนหลายแต่ได้เคสนี่เฮาไปนี่ อ่ามีแต่ให้เฮาถามได้พี่น้องเนาะถามเพิ่นจึงตอบมา อันนี้น้องเพิ่นจังฮู้อย่างเพิ่นถามเลยมันกลายเป็นแบบว่า อ่ามันตอบโต้กันเนาะ อ่าตอบโต้กันจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า อ่ามุมมองอีกทางน่ะอีกมุมมองที่ทางน้องเพิ่นเว้าเก่ง แล้วก็มีมารยาทแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบ เนาะอ่ะก็ถือว่าครอบครัวนี่ก็ ติดตามเบิ่งนำกันยาวๆเลยพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกันเนาะเรื่องสมทบนี่แหละพี่น้องเท่ากับตอนนี้ก็ มาเพิ่มอีกหกล้านกีบ เนาะรอบที่แล้วก็สิบเจ็ด อ่าเป็นเท่าไรแล้วพี่น้อง อ่าเป็นสิบเจ็ดซาว อ่าซาวสามได้เลยพี่น้องเนาะ อ่าซาวสามได้พี่น้องเนาะอ่าบัดบ่เสียงขึ้นไปเพิ่นเลยเดี๋ยวสิทำคลิปอ่าแจ้งบอกทางน้องเพิ่นอีกนำกันอีกทีนึงเนาะแล้วก็สิอ่านรายชื่ออ่าทางผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นสมทบมาในครั้งนี้แหละพี่น้องบัดขึ้นไปเหนือเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องฮู้นำกันคร่าวๆนำกันอีกก่อนเนาะ อ่าก็ยังมีผู้ใหญ่หลายท่านอยู่เนาะเพิ่นก็ติดต่อมาหาทางบ่เสียงนำพี่น้องเนาะ อ่าก็ทางอ่าแม่เอนำเนาะ แต่ว่าเพิ่น อ่าที่ซอยที่บ่เสียงซื้อเตาถ่านไปให้มื้อนั้นแหละพี่น้องเนาะอ่าทางแม่เพิ่นก็ว่าสิสดซอยนำพี่น้องอ่าเดี๋ยวติดตามรับชม อ่าเบิ่งนำกันเนาะว่าสิ จังใดเนาะบ้านเฮือนซานของทางน้องเอสเนาะพี่น้องก็ยัง อ่าเว้าถึงขาดยังขาดงบประมาณหลายเนาะ อ่าตอนนี้ก็สิมีแต่ทางอ่าบ่เสียงแล้วก็ทางช่องบ่จันนำเนาะตามที่ทางบ่จันก็แจ้ง อ่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบไปมื้อเช้านี้นำแล้วก็ก่อนหน้านำนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าอ่ะนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าไปบัดนี้เนาะเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะหมุนมาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่ากันบัดนี้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ยเว้ายากินนี้เนาะ
ผักลาเบิ่งเลย
อ่าเรื่องกับข้าวกับน้ำ
ผักธรรมชาติ
อ่าอาจสิ
ปลอดสารพิษ
ข้าสิได้กินบินมาคือนกเจ้าคือเพิ่นเว้าได้นี่
โอ้แล้วเพิ่นเว้าเนาะ
โดเนาะ อ่าทีนี้นั่ง จมอยู่คนเดียวมาบัดนี้รถเต็มกระโตกเลย
มายาวแล้วเรามักเว้าก็มาทันเวลาแบบนี้นะ
โอ้ยเนาะ
เอาบ่ได้ก็มีแต่ว่ามาทันเวลาเลยๆเด้อบ่ยาวนะ
อ่า โอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะทางสบุญและทางว่าทองมี
นี่
อัน ใช้เจ้าภาพไปใช้นะ
เอิ้นใช้น้องแต๋วนี่
อ๋อ
โอ้น้องแต๋วไปพุ่นบ่เออเพิ่นไป
อ๋อ
หาพ่อกับแม่เพิ่น
ไปทางหาทางผู้ใหญ่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ เออเอาเนาะพอครัวกินเนาะสีมือเจ้าได้นี่เนาะ
แม่น
โอ
เอาลองเบิ่งซั่น้
เล่นไปยังกินน่ะ
เออมียังนะ
สิ้นหมู
โอ
โอ
ห่
้
้
อบ่
ห่อมา กับบ่ไรดอก้
โอ
โอ้ ก็พออิ่ม
อื
แม่น
ม ใช้มีแต่ชุมเฮานี่ได้อันทางนั้นเพิ่นติดภารกิจได้
เอาเอารถเพราะว่าเฮาก็กินมาแล้วที่นี่นะ
อืม อ่าน
อ่า
มึงเนี่ยเข่าเรายังบ่ทันได้จกหยังเลยนี่นะ
เรา
ไม่อยู่
มือนี่เราบ่นึ่งข้าวเพื่อได้บ่อื่นเพราะเราฮู้ว่าทีมงานเฮามือไปเบิด
มันเพิ่น
เออทีมงานเราขึ้นเหนือเด้
นั่นนี่เด้
ปกติเราสินึ่งเพื่อทีมงานเฮาเด้
อืม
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 อ่ะสั
โอ้กินข้าวกินน้ำ
เอาเลยเลย
ลุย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 
ก่อนเนาะ
โอ้ย
เอาลงมือรถ
มาประตู
มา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 กิน
ประตูเอา
อืมอืม
หลายคนนี่
ลงมือรถผมมัน
อืมเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
น้องแตวเปลี่ยน
ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อเนาะ
บ่ซั่นเนี่ยว่าบ่บ่มี
เออใช่นี่
เปิดภาพมาวันนี้เฮ้ย
ไปคนละทิศคนละทางนี่
เฮาเฮาบ่เกี่ยวได้เฮาบ่ได้กินได้
เท่ากับมัน บ่ได้กินจักดีเนาะ
ฮะ
คันว่ากินนี่ต้องมีคนนั่งได้นี่
แม่น ประตูจะกินอยู่ว่ากินนี่ เอ้าไปใช้ฉัน
กินอิ่มคักแล้วบ่
เออ
เอ้า บ่
นี่ว่าจิตเอามาเก็บได้
เนาะ
เก็บก่อน
โอ
อื้
เนาะ
มเอาเอาซะเนาะกับข้าวกับน้ำขอบมกขอบใจละลาย
กระสอบกับน้ำน้องเพิ่นเฮ็ดชูกิน
อ่า แต่ว่าบ่อยู่ซ้ำเนาะ ไปพุ่นทางสแตล ทางบ่จิตก็เป็นคนเฮ็ด
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
ติบข้าวแล้วก็เนาะติบไง
ติบว่าไง
ไง
เอาหน่อย เก็บเลยตัวติบข้าว
อืมเนาะ
เฮ้
เอาซะเนาะมีแต่ว่าแล้วก็สิกลับคนในบ้านนี่เนาะยันว่าทางสแตลก็บ่ว่าง
โดย มีผู้ใหญ่
อ่า
มาเยี่ยมมายาม
ทางผู้ใหญ่เจ้าภาพเนาะ
ผู้นี่นะเพื่อนน่ะรับอันนั้นตั้งเสาที่ข้านบ่
อ่า อื
เที่ยมาน้องน้ำฝนนี่
ม
แล้วก็นี่สาบุญเพิ่นดอกอีกเทื่อนึง โดย
เดี๋ยวเพิ่นว่ามานำเพิ่นเลยเนาะ
โดย
เอาซะเนาะตามนั้นแล้วเฮากลับกลับคนได้สาบาทนี่
โดยโดยโดยข่อยก็เดี๋ยวสิหน่อยแต่สิได้น้ำดัง
อ่าไป โดยโดยไปรับทางลูกคือเก่าสี่โมง อ่าสิไปเบิ่ง
งานละใกล้ได้เนาะ
เพอสิรอเบิ่งอันแม่ค้าเช้าขายหิมทางอีกก่อน ซื้อหวายมื้อผักผู้เฒ่าก่อนเพิ่นจักจมจักกินหวายว่าซั่น จักสิมีบ่มีแหละ
โดยโดย
อ่าเอาก็ขอโตก่อนเด้อเอื้อเด้อ
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อ
ป้าเนาะเดินทางก่อน อืม เอาละเนาะ จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามารอบหน้านี้หลังโค้งหลังคายันกอแล้วเรียบร้อยอยู่บ้านนี้เนาะ กลับเด้อบ่จิตเด้อ ไป อ่าเนาะเอาละพี่น้องเอ้ยเนาะกระปุงกาแฟงแล้ว ไป เนาะ เอาขอตัวก่อนเนาะพบเจอกัน อ่าตลาดหิมทางเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่า เบิ่งในอยู่ในกินเมื่อฝากทางผู้เฒ่าผู้โอก่อนเนาะอ่าเพิ่นมักอยากหวายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าจักหวายแบบใดเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อ่าไปเนาะหา อ่าครับสองสาวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเปิดสุขุสุขคนเนาะอ่าแจ้งเพิ่มเติมแจ้งพี่แจ้งน้องอ่างบเรื่องสร้างบ้านเฮือนซานทางน้องเอสเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่มเติมจังใดกับพี่น้องเนาะ อ่าอยากสุดซอยทางเขตของทางน้องเอส เนาะเห็นแล้วก็นี่ อ่าเข้าไปฮับไปส้มเห็นคลิปได้แล้วก็อยากอีโตนสงสารทางน้องเพิ่นก็ช่วยในด้านใดก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะเพราะว่าขึ้นไปนี่เฮาอาจจะได้ดื้อกระตูบเราแล้วก็ อ่าตามมานี่ต้องมีเตียงหรือว่า อ่าเริ่มใหม่แหละพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ อ่าเพิ่นนี่ก็ยังพี่น้องอีกเนาะ อ่าเอาเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอตัวขับรถก่อนเนาะพี่น้องเนาะเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ